ใครเข้ามาคนแรกวะ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีน้อง J3K นะฮะ สวัสดีครับนะฮะ มาแล้วครับผม มาแล้วนะฮะ ตามคำสัญญานะครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะ อ่ะ ในที่สุดก็ถึงเวลานะครับผม ในที่สุดก็ถึงเวลา เสียงชัดไหมครับผม ถ้าชัดบอกว่าพิมพ์คำว่าชัดมานะครับ เสียงชัดไหม เสียงชัดไหมครับ ถ้าชัดบอกว่าชัดนะครับผม โอเคนะครับ นะ วันนี้ลองไมค์เรานะครับ ชัดมากนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับผม <laughs> เอามาใครเข้ามาเนี่ยให้ดูรางวัลก่อนเลยนะครับ วันนี้นะครับผม ใครตอบถูกมีรางวัล ใครตอบถูกมีรางวัลนะฮะ รางวัลมี3รางวัลนะฮะ แต่เป็นรางวัลใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับผม จำผมได้ไหมนะทิติกรจำได้ครับผมจำได้นะครับ น้องทิติกรนะครับ วัยรุ่นทะเลทรายนะครับจำได้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไวๆนะครับ ชึกๆนะครับผม
เดี๋ยวก็รู้ใครติดตามจริงไม่จริงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
สวัสดีทุกคนครับผมพี่ครับ ผมติดตามพี่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แล้วครับ โอ้โห สุดยอด พี่ยังไม่เกิดเลย
เดี๋ยวก็รู้
โอเคครับผม ภาพชัดไหม กระตุกกันไหม รถผมได้ยังครับ รถผมได้ยัง รถน้องก็อยู่ น้องที่ว่าได้ตอบคำถามถูกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเราคนอย่ามั่ว
ก็ อ๋อ
อย่ามั่วอย่าไปตอบมั่วซั่ว
ครับผม โอเคนะครับ ชัดนะครับ ภาพชัด เสียงชัดนะครับผม เดี๋ยวขอผู้ชมเข้ามาสัก 20 กว่าคนก่อนนะครับผม 22 23 คนก่อนเนาะ ตอนนี้ 17 คนแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูของรางวัลกันก่อนนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยครับผม รถรุ่นนี้เป็นแผงเบานะครับ สามารถแต่งได้นะครับ สามารถแต่งได้นะ โอเค แผงละเบาแล้วแรงด้วยนะครับ รุ่นนี้สามารถติดดีเลย์ได้ ติดมอสเฟตได้ ได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้คือรถกระป๋องเรานี่แหละครับผม ตัวนี้นะฮะ ก็สามารถแต่งได้ตามปกติเลย RC Racing CR นะครับ อันนี้คือ1อีกรางวัลนะครับผม 1 รางวัลนะ ผมจำได้ ช้าไวตามมือนะครับโอเค นะครับช้าไวตามมืออะไร แล้วก็ชุดที่2เป็นชุดโมมอเตอร์ตลาดชุดนี้ใหญ่เลยชุดใหญ่เลยนะฮะชุดเต็มระบบเลยตัวนี้นะครับผม ก็มีห้องเครื่องนะครับผมห้องเครื่องนี่เลยห้องเครื่องมอเตอร์ล้อขนาด23 22มิลนะแล้วก็ดีเลย์ดำตัวหนึ่งแกนมอเตอร์จิ๋วนะมีมอเตอร์จิ๋วด้วยนะ ลูกปืนครบคือเอาไปพร้อมประกอบเลยรถคันหนึ่งนะครับผมเอาไปพร้อมประกอบเลยรถคันหนึ่งนะฮะ นี่ฮะชุดใหญ่เลยชุดใหญ่เลยนะฮะมูลค่าไม่ต่ำกว่า โอ้แพงอยู่เหมือนกันอะไม่บอกราคาแล้วกันนะครับนี่นะใครอยากได้ก็ให้ไปดูคลิปนะครับผมไม่ใช่ดูวันนี้นะให้ดูมาเวลาว่างนะ7 วันให้พี่ให้โอกาสไปแล้ว7 วันก็ไปศึกษากันถึงเวลาพี่จะมาทวงคำถามแล้วนะ ใครตอบได้ก็คนนั้นได้ไปนะครับผมนะ ต่อมาแลอีกเช่นกันแลอีกตามเคยนะฮะ ปอก Evolution นะครับผมดาวยิ้มนะฮะดาวยิ้มดาวกับเสี้ยวพระจันทร์นะครับผม แชทไม่ค่อยเด้งวะแชทไม่ค่อยขึ้นนะ
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ดู
ผมมาไหมครับมาครับผมเดอะสตาร์นะครับมานะ
ผมมาไหมครับแล้วใครจะตอบ
ห นูอยากได้หนูอยากได้นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย <laughs> จำได้ว่าช่องเรามีผู้หญิงมาติดตามอยู่นะ
อืม
โอเคน้องมีมีนะขอให้ได้นะครับขอให้ได้ทุกคนแล้วกันใครตอบได้ก็มานะฮะ
อันนี้อ่านตรงนี้ อ่านตรงนี้ก็ได้
โอเค อันนี้ก็เป็น ทุ่น11มิลนะฮะทุ่น11มิลกับปอกนะครับผมให้ทุกคนไปฝึกหัดพันมอเตอร์เอานะครับนะ อันนี้ก็เป็นชุดอันนี้ก็โอ้แพงเหมือนกันนะเฉพาะตัวนี้เป็นตัวนำเข้าเลย Japan นะฮะตัวหายากเช่นกันอันนี้ item rare นะ โอเคนะครับ ทั้งหมดมี3รางวัล มาฟังกติกากันก่อนนะครับผม
อืม
กติกาก็คือคนที่ตอบคำถามคือคนที่ติดตามช่องอยู่แล้วเนาะ คงไม่ต้องบอกนะครับคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ คนที่ตอบคำถามได้จะได้รางวัลไปคำถามก็เป็นคำถามอยู่ในคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำลงทุกวันทุกวันนะครับ ผมจะมีคำถามภายในคลิปของผมแหละนะครับก็ให้ไปดูกันแล้วกันนะครับผมนะคำถามง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะฮะเพราะว่ามันมีคำตอบอยู่ภายในคลิปเลยนะครับก็ทุกคนก็7 วันที่ผ่านมาก็หวังว่าทุกคนจะไปศึกษาเป็นอย่างดีสวัสดีครับผมคุณวรพลฮะโอเค วรพลนะครับสวัสดีครับอยากได้นะอยากได้ก็ต้องตอบให้ถูกนะครับผม
มันอยู่ที่ความ